สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม วันนี้มีมีดพกมีดเดินป่านะครับไซส์กลางนะครับ ไซส์เขาเรียกว่าไซส์พิมพ์นิยมนะครับ ทำมาจากเหล็ก Chipper Steel นะครับจากประเทศออสเตรียนะครับ เป็นเหล็กที่มีความแข็งนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังนึกภาพไม่ออกนะครับผมจะเปรียบเทียบกับเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เหล็กตัวนี้จะแข็งกว่าเหล็กตลับลูกปืนนะครับประมาณ 2-3 เท่าตัวนะครับ แต่เขาจะมีความเหนียวนะครับมีความเหนียวที่เหนียวมากๆนะครับ คำว่า Chipper Steel นะครับ Chipper ก็แปลว่าใบตัดไม้นะครับ ถูกนะครับถูกหล่อหลอมนะครับส่วนผสมนะครับเพื่อมากำจัดไม้โดยตรงเลยนะครับสำหรับโรงงานทำไม้นะครับโรงงานทำกระดาษนะครับตัดกระดาษตัด ไม้เยื่อไม้หั่นไม้ซอยไม้ทุกอย่างก็คือเหล็ก Chipper Steel ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับมีค่าต้านสนิมนะครับก็คือโครเมียมนะครับหรือว่า CR นะครับชื่อย่อ CR ภาษาอังกฤษอยู่ที่ 8.4% ไม่เกิน 9% นะครับถือว่าเป็นค่อนข้างสูงนะครับ เป็นเหล็กแข็งสแตนเลสนะครับพูดง่ายๆก็คือเหล็กแข็งสแตนเลสนะครับ ราคาเดิมนะครับราคาเดิมอยู่นะครับราคานะครับนี่ ราคา 2,600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่1นี้จะเป็นมีดโบวี่นะครับ ความยาวของใบมีดถ้าวัดจากสันนะครับถ้าวัดจากด้านล่างก็จะยาวเนาะ วัดจากสันอยู่ที่9นิ้วเป๊ะนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วนะครับสันอยู่ที่ กว้างเหมือนกันนะเนี่ยครับสันอยู่ที่6มิลแก่ๆครับ 6.5 มิลนะครับ ด้ามนี้ครับไม้พยุงแม่แดดมาพอดีเลยครับ ลายสวยนะครับ อีกด้านครับโอ้ลายสวยจริงๆครับด้าม นี่ครับ เป็นทรงโบวี่นะครับ 2,600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมาเล่มที่2นะครับ เล่มที่2ใบยาวอยู่ที่9นิ้วเท่ากันเดี๋ยวนะครับ9นิ้วนะครับผม ใบกว้าง 1.9 นะครับสันอยู่ที่6มิลนะครับ ปาดผิวไฟสวยงามมากนะครับไม่ผิวไม่มีเลอะนะครับ เนี่ยผิวไม่มีเลอะนะครับ สวยจริงๆนะครับ มองมุมนี้บ้างครับ สวยมากนะครับ ดูด้ามครับ อีกด้านครับ ไม้พยุงนี่เป็นไม้มงคลนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่มีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับ ยิ่งขัดเขาจะยิ่งเงายิ่งเนียนนะครับ เพราะมันมีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับ แข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งจริงๆ ไม้พยุงยอมรับเลยนะครับ ต่อมาเล่มที่3ครับ เป็นทรงแคมป์นะครับ กึ่งแคมป์กึ่งเหน็บดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าแคมป์เนี่ยหลังจะไม่โค้งอย่างนี้นะครับ ตัวนี้หลังจะโค้งนิดๆนะครับ ใบยาว9นิ้วครับ ใบกว้าง2นิ้วครับ สันอยู่ที่6มิล 6.5 มิลนะครับ 6.5 มิล เกือบเกือบ7นะครับ ด้ามครับ สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ เล่มที่4ครับ ตัวนี้ก็กึ่งแคมกึ่งเหน็บนะครับ ความยาวอยู่ที่ 9.2 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6.5 มิลนะครับ 6.5 มิล ปาดผิวไฟสวยงามมากนะครับ ด้ามครับ ออกสีโทนดำนะครับ ราคาเท่ากันทั้งหมดนะครับ 2,600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่5นะครับ ความยาว9นิ้วนะครับ ความกว้าง2นิ้วนะครับ สันอยู่ที่6มิลนะครับ ทุกเล่มเป็นงานตีไล่ปลายทั้งหมดนะครับ เหล็กจริงๆขอให้แข็งเท่ากับเหล็กแหนบก็พอใจแล้วครับ แต่เนี่ย แข็งกว่าเหล็กตลับลูกปืนไปอีกหลายเท่านะครับ แล้วได้เรื่องการต้านสนิมนะครับ ที่สำคัญนะมีดตามท้องตลาดเนี่ย ที่เราใช้งานอยู่ครับ เราไม่ได้หวังอะไรมาก เราหวังแค่ต้องการค่าต้านสนิมสูงๆนะครับ ซึ่งมันไม่มีขายตามท้องตลาดเลยนะครับ เหล็กแข็งเนี่ยก็พอหาได้นะครับ แข็งและเหนียวนี่ก็พอหาได้ แล้วแข็งและเหนียวและต้านสนิมอีกนะครับ นี่ราคามันก็ต้องสูงขึ้นมานะครับ หาค่อนข้างยากขึ้นมาละนะครับ ต่อมาเล่มที่6ครับ ใบยาว 9.1 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.9 นะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ไล่ปลายนะครับ ดูงานปาดผิวไฟครับ ฝีมือไม่ดีจริงทำไม่ได้นะครับ ฝีมือไม่ดีจริงทำไม่ได้นะครับ นี่ ดูด้ามครับ สีแดงเข้มสดนะครับ สวยงามนะครับ ด้ามในใส่หมุดใหญ่3ตัวเลยนะครับหมุดทองเหลืองนะขนาด5มิล2จุดนะครับแล้วก็หมุดโมเสสขนาด6มิล1จุดนะครับ เล่มสุดท้ายครับเล่มที่7ครับ ใบยาว 8.9 นิ้วนะครับ ใบกว้าง2นิ้วนะครับสันอยู่ที่ 6.5 มิลนะครับ ด้ามครับ ลายสวยนะครับ อีกด้านครับ แม่เล่มนี้ลายสวยจริงๆครับ กับโบวี่เล่มแรกเนี่ยลายสวยมากนะครับ มองมุมนี้กันบ้างนะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ เอาละครับ ก็ให้ดูเล่มที่1อีกทีครับดูด้ามครับ ด้ามสวยจริงๆนะครับลายเขาดีจริงๆนะครับ เอาละครับราคานะครับ เหล็ก Chipper Steel เหล็กแข็งสแตนเลสนะครับเหล็กนอกนะครับราคา 2,600 บาทนะครับความยาวเฉลี่ย9นิ้วนี่แหละครับ ด้ามนี่ก็ไม่ใช่สั้นนะให้ดูด้ามอีกที โอ้ 5.5 นิ้วครับเล่มนี้ครับ เนี่ย5นิ้วโอ้โหด้ามแบบเหลือๆครับ เนี่ย 5.2 นิ้วครับ เนี่ย 5.4 นิ้วครับ 5.4 นิ้วครับ ด้ามจับแบบเหลือๆจริงๆนะครับ เนี่ย 5.2 นิ้วนะ 5.2 นิ้วยังจับเหลือๆเลยนะครับ อุ้ย เกือบนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจทักทายมาได้นะครับขอจบการรีวิวมีด Chipper Steel เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ